เอามา สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เรามาทำอาหารเช้าอีกแล้วค่ะ ทำง่ายๆค่ะ วันนี้กินง่ายๆนะคะ วันนี้ก็จะกินขนมปัง วันนี้จะกินขนมปังแล้วก็ใส่อะโวคาโดค่ะ อะโวคาโด สวัสดีนะคะ ขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำอาหารเช้ากันค่ะ นี่ตีก็มีขนมปังนะคะ ทำอาหารเช้าง่ายๆ วันนี้ก็จะมีอะโวอะโวคาโดเหมือนเดิม อะโวคาโดนะคะ แล้วก็จะมี หัว radish ค่ะ radish มาทำอาหารเช้ากับป้าตรีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ มาทำอาหารเช้ากัน วันนี้ทำอาหารง่ายๆ เสร็จแล้วเราก็จะไปทำงานนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ กินอาหารเช้าง่ายๆ วันนี้ฝนตก วันนี้ไม่มีแดด พี่ๆเพื่อนๆ วันนี้ไม่มีแดดนะคะ ฝนตกค่ะ ฝนตก เช้านี้ฝนตก ฝนตกปล่อยๆ ว้าว อร่อยค่ะ หัวราดิชป้าตรีชอบกินมาก แดงๆ ใส่สลัดก็อร่อยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ใส่สลัดก็อร่อยนะคะ นี่อะโวคาโดค่ะ พี่ๆเพื่อนๆอะโวคาโดนะคะ แล้วก็จะทำ อันนี้เรา เก็บไว้ก่อน แล้วก็หั่น หัวราดิชนะคะ หัวเขา เนื้อเขาจะออกแดงๆ เออ เนื้อเขาออกขาวแล้วผิวเขาจะสีนี้ กรอบนะคะ กรอบมาก อร่อยค่ะ อร่อยมาก อร่อยมาก มาทำอาหารเช้ากันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ทำอาหารเช้ากันค่ะ